วันนี้ทำ ต้มจืดน่องไก่
ต้อง
กับผัดบรอกโคลีใส่หมูให้แอนโทนีนะคะ
ของเราด้วย
ทำให้โบด้วย
Look at me.
เขาก็จะกิน
Ba.
จับน่องไก่กินเอง
Ba. Có chiếc qua cái. Qua. Nghe có hả?
อันนี้ก็จะเป็นไฮแชร์เก้าอี้กินข้าวของเด็ก ยัมมี่ อร่อยไหมครับ กินไป กินไก่ด้วย กินบรอกโคลีด้วย Eat broccoli กินเลยลูกกิน กินอิ่มแล้วค่อยไปเล่น
ไม่ต้องดูเราอ่ะ This is a superfood.
Yeah, it's yummy.
They make us grow up, I think. These healthy vegetables are very yummy than that.
อันนี้เป็น ต้มจืดน่องไก่ คล้ายๆตุ๋นละค่ะ เพราะว่าตุ๋นแบบจนเปื่อยอ่ะ ใส่ซีอิ๊วขาวรสดีนิดหน่อย ไม่ต้องปรุงมากเพราะว่าทำให้เด็กทานนะคะ เห็นพี่โบทาเล็บ แอนโทนีอยากทาเล็บด้วย
ทำไมเขาจะอยากเหมือนเราอ่ะ
น้องเห็นโบ น้องนึกว่าเป็นของเล่นมั้ง ก็เลยอยากเล่นด้วย ใช่ไหมแอนโทนี
น้องนึกว่าเราเป็นของเล่นเหรอ
ไม่ใช่ น้องเห็นโบทาสีเล็บ น้องก็อยากทาด้วย น้องไม่รู้หรอกว่าสีเล็บมันสำหรับเด็กผู้หญิง น้องยังเด็กอยู่ วันนี้จะพาเด็กๆไปข้างนอกนะคะ แต่ละวันนะคะ เวลาเราเลี้ยงลูกเราจะมีอุปกรณ์อะไรมั่ง
Okay.
อันนี้ก็จะเป็นครีมนะคะ ทาทุกครั้งหลังอาบน้ำ อันนี้ก็จะเป็น coconut oil ก็ทาทุกครั้งหลังอาบน้ำ อันนี้ก็จะเป็นสำหรับเส้นผมนะคะ ก็จะฉีดทุกครั้งหลังสระผมนะคะ อันนี้ก็ ตอนที่ลูกอาบน้ำเสร็จใหม่ๆ ที่กำลังหมาดๆอยู่ เราก็เอาอันนี้หยดใส่มือแล้วก็ชโลมที่ผิวเขาให้ทั่วนะคะ อาบน้ำเสร็จแล้วเราก็จะฉีดน้ำมันนี้นะคะ แล้วก็ชโลมให้ทั่ว ทาครีมก่อน
Hey, hey, hey.
กินข้าวอาบน้ำเสร็จแล้วก็จะพาลูกมาเล่นที่สนามเด็กเล่นหลังบ้านนะคะ And Cheese! Anthony, cheese!
Ready go.
But I'm going to here, but like a few years ago, like about 10 years ago or something, I won.
Come on.
Oh! Can I show you something? We can make a choo-choo train. Yeah, but do you want to go? Go. Wanna go?
Wow!
I think it was like.
เอาติดติด ตรงนี้มันมี park เล็กแล้วก็ park ใหญ่นะคะ อันนี้เป็นสนามเด็กเล่นหลังบ้าน
เล่นทั้งวันนะคะ เหนื่อยแล้วก็จะพากลับบ้านแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงห่างไกลจากโควิด